สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับ BANKKARTHER นะครับผม วันนี้นะครับผมก็ ไปขับแกร็บนะครับ แล้วผมอยากให้ดูว่าแกร็บปัตตานีเนี่ย เป็นยังไงบ้างนะครับผมเรามาดูกันวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็พร้อมจะไปแล้วนะครับเรามาดูสิ่งที่ผมเตรียมที่จะไปขับแกร็บนะครับ มีอะไรบ้างนะครับโอเค อย่างแรกนะครับ แมสนะครับผม อย่าลืมนะครับแมส สองนะครับ โทรศัพท์มือถือนะครับ ไว้รับงานนะครับผมห้ามลืมเด็ดขาดนะครับผมแล้วก็ จะมี power bank นะครับ นี่นะครับ power bank เวลาแบตมันเหลืออะไรแบบนี้นะครับ ก็เสียบ ซึ่งการเปิดแอป Grab นะครับ การรับงานเนี่ยเปลืองแบตมากๆนะครับผมบอกเลยนะครับผม แล้วก็จะเป็นกระเป๋า คาดอกแบบนี้นะครับ ที่ผมจะใช้นะครับผมแล้วก็เสื้อแก๊ปนะครับ นี่ผมผ้าอยู่ตรงนี้นะครับผม ซึ่งตอนนี้ครับผมยังไม่มีกระเป๋าแก๊ปนะครับ ผมสั่งแล้วแต่ว่ายังไม่มานะครับ ซึ่งทางแก๊ปเนี่ยเขาอนุโลมให้2 สัปดาห์นะครับ เราไม่มีของไม่เป็นไรวิ่งไปก่อนนะครับโอเค เรามาดูบรรยากาศกันนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็ จะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับแล้วก็จะไปนั่งที่จุดที่เรานั่งนะครับ เพื่อจะให้ งานเด้งเข้ามานะครับ ครับตอนนี้ผมก็มาส่งออเดอร์แรกนะครับผมข้าวขาหมูเจ๊จงนะครับ นี่ มาส่งที่โรงพยาบาลนะครับผมโอเค เดี๋ยวรอลูกค้ามานะครับผม โอเค ทุกคนลูกค้าโคตรน่ารักเลย โอ้โห สาวพยาบาลนี่เอง โอ้ เยี่ยมเยี่ยม ยัง ไม่เข้าเลย
Kalau kering, kaya pula tu.